สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้ อ น้องเฟส
บอม
อยู่
แม่
<laughs>
มื้อนี้เฮาก็มีขอมาแกะกล่องอีกเนาะ
แม่น
แกะกล่องจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทย
มี ทางฝั่งไทยเนาะ
แม่น
แม่นก็ต้องขอบใจพ่อวิรัตเด้อที่ฝากเครื่องมาให้น้องบอมกับน้องยูเด้อ
<laughs>
อ่าอ่านเพิ่นก็ฝากมาดนแล้วเนาะแต่ว่าทางขนส่งเพิ่นนั้นมีปัญหานิดนึงก็เลยว่าซักซ่าเนาะทุกคนเพิ่นฝากมาแต่วันวันที่ห้าอืมมื้อนี้ก็จึงมาฮอด
แม่น มาปัญหาก็คือ มื้อนี้วันที่สามจึงมาฮอดเนาะทุกคน
<laughs> แม่น
ปัญหาก็คือว่าฝากมาดนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเพิ่นฝากมาทางไปรษณีย์เนาะทุกคนลืมบอกไปเพิ่นฝากมาทางไปรษณีย์แต่ว่าอันทางไปรษณีย์หันอยู่ที่ลองสารนะเพิ่นฝากอันอยู่เวียงจันทน์มาลองสารนะมันมันได้เนาะแต่ว่าฝากแต่เวียงจันทน์มาลองสารนี่มันยากเนาะเอ้ยฝากแต่ฝั่งไทยมาลองสารนี่
แม่น มันยากก็เลยว่า
เอ้ย
ภาคแต่ฟัง
มันต้องเคลียร์
ฝั่งไทยไปเวียงจันทน์
ไทย มาเวียงจันทน์
แม่น
เออ
ง่าย
เวียงจันทน์
ง่ายฮอดสองมือฮอดเนาะ
แต่ภาคเวียงจันทน์มาหา
แม่น
แม่น
ลองซานยะ
ยากแม่น
แม่น
อืม
อืมแม่ยังเข้าใจ
แล้วก็ เส้นทางก็คาดอีกเพิ่นว่าสิแล้วก็เลยว่าปัญหามันก็เลยว่านานมาฮอดเนาะแล้วมื้อนี้เฮารอคอยก็มาฮอดแล้วทุกคนจนฮอดสักทีเนาะ
แม่น แม่นกล้อง แม่น
แม่น
ก็ต้องขอบใจพ่อวิรัตหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้
ไป นั่ง
อ่า
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมาแกะกล่องนำกันเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าข้างในนี่สิมีหยังเนาะตื่นเต้นไปพร้อมๆกันเนาะทุกคน
อันนี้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 แค่สติ๊กเกอร์เพิ่นติดเอาซื่อ
นี่ติดเอาแกะทางนั้นได้ไหมบอมแกะทางนั้นได้มาเอามาแกะนำกันเนาะทุกคนรอลุ้นเนาะลุ้นทุกคนกล้องนี้นักขนาดทุกคนบ่ฮู้ว่ามีหยัง
ๆนี่ก็แม่นเป็นที่เอาว่าถุงยางบอก <laughs> อ่ะเดี๋ยวสิเอาโอ้มือบัดมือจะบอกแม่
เดี๋ยวเอาห้องยางได้ปะหมดแล้วติ
ยกดู
นี่นะทุกคนกล้องของใหญ่อื
อ่า
ม
อื
อืม
ม
อืมอืมนี่ยังเลยเนาะ
เอาได้มือ
แกะ ได้มือมันออกมาเขาออกอืมแกะไปเลยอู้นักแค่นักว่าเนาะบ่ฮู้ว่าข้างในมีอันเดียวเนาะทุกคนตื่นเต้นขนาด
ป๊าดโอ้ อีกบอกให้แม่อ่ำแกะได้ให้แม่อ่ำแกะได้
แอะละแม่ลูกสาว
แกะทางนี้ดิทางนี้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 
เพิ่นให้ปาดก็
ทางนี้เออเออนี่นี่แกะปาดนี่นะ
แยกนี่เนาะ
มีดก็มีเนาะบ่ยอมปาดเนาะทุกคน
แยกนี่เนาะ
ปาดค่อยๆก่อน
จะน้อยเป็นปานมาทั่วเลียนซะ
<laughs> คนละคนละอย่างอะ
น้อยพูดถึงเลือด
โอ้ยังมีซอสอีก เดี๋ยวเนาะ แล้ว มาแกะด้านนี้เด้ ตื่นเต้นละเดี๋ยวนี้
เบิ่งดูคือมีแดง
มันยังด้านอยู่ดิ
นี่
โอ
นี่โอ้
โอ
ป้า
ว้้า พี่นะพี่นะพี่
บักกะหลายทุกคนเครื่องบักกะหลาย้ไหม
โอ บักหลาย
ป้า
มันดูมีอย่างแน่
อืม
นี่ของโปรดว้า
อันนี้ของโปรดอืม ว้าวแมงวันมาต่อ
มันได้หลายมือเนาะ
แมงวัน แมงวันมาต่อ
โอ้อันนี้มันปลาทูโอ้ขอบใจหลายๆเด้อของโปรดเลย
โอ้ขอบใจหลายๆเด้ออู้
ๆปลาทู
ปลาทูอันนี้อู้ปลาหมึก
นี่อันนี้ปลาหมึกแห้งโอ้มีปลาหมึกแห้งโอ้ขอยโปะขอยพอเลยนี่
อืม เออปลาหมึก
โอ้
ว้
แห้งอันนี้อัน
ของโปรดข
า
นี้ปลาทู
องพ่อกับของน้องยู นี่โอ้นี่มีกระแป้งกับ
อืม
แม่น
หนึ่งเนาะทุกคนนี่มีกระแป้งกับหนึ่ง
โอ้มีกระแป้งแด้ แล้วก็มียาสระหัว
เอาเอาเอาถงปูน้องนี่
เออยานวดยานวด นี่
โอ้
ป้ามีหลายขนาด
แล้วก็ยานวดแล้วก็อันเดียวอันนี้
ครับเก็ตเธอย่าง
อันนี้แม่นอันเดียวก่อน
อ่ะ นี่อันนี้
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
เออ
เออแม่น
ยาสีฟัน
อันนี้เป็นยาสีฟันเป็นละคอเกตคอเกต
นี่ มาเบิ่งอันนี้
อันนี้แมนสบู่
สบู่กาลูกแก้ว
กานกแก้ว
อู้ได้ยาสีฟันนี่ได้สองกล้อง
โอ้ได้สองกล้องโอ้
ยาสีฟันได้สองกล้อง อ้าว ฮะ
นี่นี่ อุ้ย
อู้ปลาปลาถูนี่ต้องต้องกล้องก็บอกปลาถู
อันนี้ เออปลาทูอันนี้ตัวน้อยอันตัวใหญ่เออปลาหมึกปลาหมึกเออแม่โอ้อันนี้ได้สามกล้องทุกคน
ปลาหมึกปลาหมึกเออปลาหมึก ไม่ล่ะเออยาสระหัวได้สามกล้อง
อย่านวดอย่านวด
นวดว่ะอันนี้เด้
แม่น
เบิ่งอันก่อน
ขนม
โอ้ขนมกินขนมก่อนขนมเนี่ย
อ่าคุณน่ะเออ
อันนี้ของโปรดของโปรดขนม
นี่โอ้ นี่คือแปรงสีฟันเนาะทุกคน
ขนมได้สองอันเออเฮาอันนี้นะอู้รสมะเกีย
โอ้ขนม
อันนี้คือแปรงสีฟัน
กับรสมาสตรอเบอรี่
โอ้อันนี้ก็คือแปรงสีฟัน
โอ้อันนี้ก็กระแปง
อู้
เออ
สอง
กระแป้ง
อันนี้ก็
กล่อง
ได้สองกล้องสนะสองกล่อง
แปรงสีฟันได้สองอัน
โอ้จะเฮาเหมือนอู้ขอบใจหลายๆเด้อได้บักกะหลายเนาะ
นี่อันนี้ก็ยาสีฟัน ได้ยาสีฟัน
นี่ยาสีฟัน
โอ
โอ้เป็นนัวแม่
้
แรงนัว
อายิโนโมโตะแม่ป้า
ได้หลายกระดาษเลยทงใหญ่
ถุงใหญ่เนาะ
กระเป๋า
ป้าถุงกระเป๋าเออถุงกระเป๋าไอ้หนึ่ง
โอ้กระเป๋างามอันนี้นะแม่
งาม
ถ่ายไปเพียนซะว่าเนาะยามไปเซ็กนี่ซะเนาะ
นี่ อย่าง อันนี้โอ้ปลาหมึกอีกโอ
โอ้อันนี้ปลาหมึกอีก
โอ้ป้ลาหมึกได้สามถุงมา
เนี่ยอันนี้คือ
อ๋อปลาหมึกได้สามถุง
อันนี้เนาะอันนี้คือสบู่กับยาสีเขียว
อันนี้คือยา สบู่กับยาสีแก้วยาสีฟันยาสีแก้วอีกแล้ว
โอ้ยสบู่อีกบอก
โอ้สบู่อีกอู้กานกแก้วอันนี้ใหญ่ กานกแก้วใหญ่อืม
เออเนาะ เออใหญ่เนาะอันนี้เนาะหอมบ่
หอมก่อนอันนี้นะ
อืมอืม
นี่นี่อันนี้
ได้ได้
กานกแก้วใหญ่
อันนี้
อัน
ยาแปรงสีฟันอย่าว่าปลาสิ
แปรงสีฟัน
โอ้
แปรงสีฟันอู้ได้หลายแท้แปรงสีฟัน
ยังบ่หมด
นี่
ว้าวเขาไม่ได้ซื้อแล้วแม่เขาว่าจะไปซื้อละ
นี่
ก็อันนี้
โอ้อันนี้นี่นี่นี่
อย่างอีกบ่หมดเด้แปรงสีฟันอีก
แน่อันนี้ก็ปลาหมึกอีก
ปลาปลาหมึกอีก
ปลาหมึกหลายแท้
อันนี้โอ้อันนี้ก็ปลาหมึกอีกโอ้
ปลาหมึกอีกแม่
อันนี้ก็ปลาหมึกอีก
เอออันนี้สไลด์โอ้
อันนี้สไลด์วูครบสุด
โอ้สไลด์โอ้
อะไร
ยังเนาะวันนี้เนาะทุกคนอันนี้
อืม
อย่างเนาะ
อันนี้จะเป็นผงนี
ปลา นะทุกคน
ขนมอมแม่
ขนมอม
ขนมหืนทุกคนขนมหืนขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากมาให้
ใจหลายเด้อที่ฝากมาให้พวกเรา
แม่น
ยังบ่ทันแล้ว
ยังไม่หมดเอาอันนี้อันนี้อีกอ่ะ อันนี้เป็น
ยังยังอันนี้อีกอู้อันนี้แม่เพิ่นว่าเพิ่นฝากมาให้แม่อำเนาะ
แม่โอ้ โอ้ตะเกียง แม่นเหลือ โอ้คักเด้ออันนี้นะ
เขา
อันนี้สายสากได้อยู่ด้วยเออใส่สากอยู่นี่ อ่ะที่เปิดเลยวะ งงงงงงอะไรเพิ่นให้ซากเลยนี่นี่นี่เห็นบอกเพิ่นให้ซากเลย
เฟซสุรเซลบอกอันนั้น
เพิ่นให้ซากอาจารย์ว่า
เอ้ยมันออกแสงก่อนสัตว์
ไฟมืดตีเบิ่ง
เบิ่ง
เพิ่นเขียนว่าอันเดียวกัน
สายสาก
สายสาก
จะจะได้จะได้ด้วย กัน
สายสากจะได้ด้วยกัน
ถึงอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออใช่นี่ นี่เพิ่นให้หั่นเดี๋ยวนี้เนาะทุกคน
ต้องไปซากก่อนที่บอก
นั่นไปซากก่อนแมนแมนแมนโอ้ได้โคมได้ได้กินแล้ววันนี้นะ
แม่ละวันนี้มันต้องย่านว่าสีมืดเนาะ มีอะไรแน่ของอันนี้
โอ้มีโคมไปการแด้ โอ้
เอาซักเสื้อสีเหลือง
อู้แม่โคมอันนี้คักกันเลยแม่เออเวลาเขาถ่ายคลิปนะแม่
อันนี้นะ
เออคักกันดิ
นี่ผู้ทุกคนนี่
โอ้บอกเป็นลายตาบอก
เอ๊ะอยู่
เออ
อันนี้ค่ะ
เออ
ซักเอาที่
อันนี้ซาก
อันนี้อันนี้ได้สองอันนะทุกคนสีแดงกับสีเหลืองแล้วอันนี้
อันนี้ซัก
อันนี้อันนี้ก็ได้สองอันเนาะทุกคนป้า
เบิ่ง
เป็นแกะขนาดไหน เอาอันนี้ใจบ่ได้บอก
กันอย่างว่านี่เนี่ย
มันต้องมีอันนี้อันหนอซื้อแม่
ซาก มี มีซากกว่าเบิ่งบัว นั่นนั่น
เออ
เด้เด้โอ้อันตรายหั่นบ่ได้
โอ้เครื่องลมหมด
เอาเอาตัวไปตัว
นี่นี่นี่
ยัง
ได้บอกยังบ่เบิดนะทุกคน
ยังนะบอกต้องเป็นบีบหนึ่งบีบอันหนอเลยบอกต้องบีบสิเดี๋ยวบอก
นี่มันก็บีบอยู่นี่
เดี๋ยวที่ได้ไปสอบถามเพื่อนก่อนเนาะว่าแม่นอ่าใส่
นี่เอาบ่แม่นเนาะเนาะ
บีบเป็นการซื่อ
เออเพิ่นให้ใส่เอ็นท่านวะ
เบาได้ละเนาะเบาเบา แม่น
โอ้ยังบ่หมดทุกคน
โอ้ อันนี้ของโปรดอันนี้น่ะ
ของโปรด
มือมือมือก่อน
โอ้
ไม่จะเอาอันนี้อันนี้โอ้ทุกคนได้โซงอีก
เด้ เพิ่นเอาท่านให้อยู่นี่
ว่าแล้ว
แล้วเป็นท่านอันเดียวล่ะบ่แม่นท่านอันนี้วะไปให้เนื้อผมไปหน่อยบ่แม่นท่านอันนี้
โอ้ไอ้นี่น้อยไอ้นี่น้อย
ทานอันนี้แหละทานอันนี้แหละ
อ่ะ
ไอ้นี่น้อยนี่บริษัทตีเนาะ ไข่มัวซัวได้จิเจ้า
เอาไข่อันนี้มันที่ไข่ใด
งงกับไอ้ไส้ไอ้นี่ ใครได้บอก
แม่นบ่
ลองเบิ่ง
เบิ่ง มังเป้าไปเลยอยู่
มันต้องมีอันนึงอันนอนะ
เพิ่น เบิ่ง บ่เข้าเจอ
บ่เข้าเจอกัน แต่ว่ามันไต่บ่ได้
ใจ เนาะ
หั่นจังเลยหั่นบ่ได้บางหัว
อือ อืมนี่แม่นหั่นนะ
นี่ทุกคนได้โซงทุกคน
นี่ทุกคนได้โซ่งแด้ทุกคน โอ
ขออนุญาตลองยืนมึงเนาะ
้ ขออนุญาต
ลองผู้ผู้ดีก็ดีบอกผู้คักก็ดี
ไหน
เออคักก็ เออนี่
เออเนาะอืมเออทุกคน <laughs> เอาอุ้ยสีกันอีกอยู่บนโลกมา
บ่บ่ได้สีคือกันนะรับตาเบิ่งบ่
เออเนาะ <laughs>
รับตาเบิ่งว่าสีคือกัน
ผิดว่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ได้โซ
โซนคนละสีเออน้องอยู่เลือกแล้ว
เป็นเลย
สวย
นี่ได้สวยคือกัน
<laughs>
ได้
เสื้อ
โอ้ได้เสื้อ
ได้เสื้อ
ได้เสื้อฟูโรโตอู้งามเนาะเอองามก็เด้
โอ้ได้เสื้อคนละตัว อืม
เอออันเดียวอันเฮาจับเลือกได้แต่ชื่อภาษาอังกฤษก็เสื้อของนั้นนี่
ที่เด้อ เออแม่นแล้วเนาะ
เออ ไม่กี่มาลูกบอมได้
เปลี่ยนกันวะ
เออ นี่เพิ่นบ่อยากเพิ่นว่าซื้อการ์ตูนมาคือกันละย่านสิลง
มา แม่นย่านย่านสีลงเนาะ
ย่านสิลงแล้วเอาเสื้อมันหมดคือกันแต่ว่าสีคือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นมีภาษาอังกฤษนี่
<laughs> น้องยูจะเอาตัวนี้วะอะ
อืม ย่าอย่างน้อยมันสิลงเสื้อแต่ละตัวของน้องยูจะมีภาษาอังกฤษอยู่กลางเครื่องนี่เนาะทุกคน
แม่นของน้องบอบจะมีตัวนี้อยู่นี่เนาะ
แค่เป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าเอาดีภาษาอังกฤษ
กับภาษาอังกฤษเราบอกภาษา
เอานับเบิ้งบัดนี้มีจักอย่าง
งามกันเลยอุ้ยอยากลองใส่เนาะทุกคน
เอากล้องออกก่อน
เขาต้องไปซักบึ้งก่อนเนาะ
อืมก็อ๋อ อืม
นี่เนาะนี่ในโซงแล้วก็ได้เสื้อฟูโรโตนะทุกคน
ได้โซงได้โซงได้เสื้อพุละโตเนาะ
นับแนวนี้นับแนวนี้เบิ้ง
นี่
ได้บักกะหลายกันดิ
แนวนี้
ถ้าลองสีขนม
แมน
อัน
นี่เด้อแม่เด้อ
อย่าพาเอาแม่นับเบิ่งก่อนอันนี้หนึ่งอย่าง
สีมันก็ได้
หนึ่งอย่าง
นี้ เออเธอกองไว้อันนี้
สองอย่างนี้ นี่สองอย่าง
เออสองอย่างนี้เธอกองไว้
อ่ะ
สิเด้อ อันโคมไอ้หนึ่งเอามาโคม
ขนมคนละสีเด้ออยู่
ในแม่ได้ทงอีกแม่
เออจะพาเอาแม่เอาโคมมาก่อนไหม
น้องยูได้สีนั้นของน้องบอมได้สีนี้
มักมาเคียงน้องอยู่บ่มัก
เอาโคมไอ้นั่นมาก่อน
นี่คือโคมอันนั้นเออโคมอันน้อย
เออ อืม
เอาไว้ให้เฮาไปอันกับอีบอมไป
อืม สามอย่างนี้
อันนี้อันนี้อันนี้
ลอง
อืม
คือกันวะ
ห้อมเลยห้อมก็บอกห้อมมาเคียง
สี่อย่างนี้ อืม ห้าอย่างนี้
อืม
อันนี้
ห้อมก็ห้อมมาเคียง
อันนี้
กินไหมแม่
หกขนม
ขนมสองถุง
เจ็ด
ขนมอม แบบ
แปด
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เก้า
โดยที่เรากินโดยที่บ่สนใจไม่เอานำ
สิบ นี่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
รสนี้ก็แซ่บเนาะ
สี่
สี่
สิบห้า
สิบหก
หก
สิบเจ็ด
เจ็ด
แล้วก็แบบแบบพอ
เนาะ
สิบเจ็ด
ได้อันนี้ ได้อันนี้
สิบแปด
ได้สบู่สองอัน
สิบแปด
แม่น
อืมส่งกลับ
ได้ปลาทูหลายขนาดเออได้ปลาหมึกหลายขนาดทุกคน
นับคืนมาไหมนับคืนบ่แม่นแม่หลงว่ะ
อ๋อ บลงตี้
นะ
สนใจเรื่องการกิน
สนใจเรื่องการกินอย่างเดียวค่ะ
หนึ่ง
นับคืน
สอง
นับก็ยกขึ้นนี่หนึ่ง
สาม อันหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อย่าง
สามนี่เนาะอันนี้คือจะเป็นรวมกันเลยเนาะ สี่นี่เนาะทุกคน สี่สี่อันอันนี้ได้สามกล่องเด้อทุกคน สบู่นี่ได้สองแพ็คทุกคนนี่สบู่กระดกแก้วเนาะ แล้วก็ปลาหมึกได้หนึ่งสองสาม
ครับอืม
สี่ ห้าถุง
ปลาหมึกได้ห้าถุง
ปลาหมึกได้ห้าถุง
โอ้โห
ปลาหมึกได้ห้าถุง
โอ้ พอกี้นี่ละแม่นสุดยอดเลย
แล้วก็แป้งนัวนะทุกคนนี่พอกี้มาละเอ๊ะ
ไอ้ว่ามาแล้วว่าแต่ว่าปึ๊บมา
พอกี้เพื่อนไปตัดหญ้าทุกคน
ตัดหญ้าสวนยางเนาะ
แม่ นี่คือแป้งนัว
อายิโนโมโตะ
อืม
อาชิโนโมโตะอายิโนโมโตะ
อายิโนโมโตะ
ซิโตะ
อืม
โมโตะว่ะ
อันนี้ที่มันเอาทานเยอะซะสิ
ซิโตะ นี่เนาะทุกคนมีแปรงสีฟันได้นี่
ย่านมันเอาทานเยอะเสือ
แปรงสีฟันได้ไล่เนาะ
เนาะว้าคุ้มไปสามปี
กินขนมแล้วติดแค้วเลยผมเดี๋ยวดีผมชู่ผมดู
นี่นี่นี่เบิ่ง ให้เราใส่หมดเด้อ
แม่นแหละ แม่นแหละเอาทานเยอะป้อนเสือทางนี้
อยากสีลงกับเฮา แม่น
คักก็ไอ้นี่นะบอม
แม่นแปรงแปรงมันนุ่มก็
แปรงนุ่มดีกว่า
แม่นละ เอาทานเยอะป้อนเสือทางนี้
ได้แปรงสีฟันนะทุกคนแล้วก็
แปรงนี้
ขนมถุงใหญ่ขนมอมถุงใหญ่
ถุงแบบนี้พอกินมาสุด
ขนมฮอน ขนมฮอนขนมฮอนแล้วก็ขนมอันนี้สองถุงนะทุกคน
เนี่ย
นี่ แล้วก็ได้เครื่องได้ถุงกระเป๋าสองหน่วย
สองหน่วยจะบอก
แม่หน่วยเดียว <laughs> สองสี่แล้วกินว่าสองหน่วย แล้วก็ได้ได้โซ่กับเสื้อนะทุกคนอันให้น้องอัน เพิ่นว่าอยากให้ลองเบิ่งเนาะว่าเสื้อนี้ใส่ได้บ่
ลองว่ะซุปเสื้อเลยก็ได้ที่
ลองเลยเนาะ
เพิ่นว่าให้ลองค่ะ ลองเลย งาม อยากว่าแต่อยากว่าเสื้อจอดไหนนะ
พอดีเลยเนาะ เออพอดี
แน่อันนี้เสือทานน้อยอันนี้น่ะนี่
คักก็บอก
นี่
เสื้อมันเทนุ่มดีกันดิ
แม่นแพ้คักเนาะ
แม่นเลยอันนี้ละเสือทานหน่อยอันนั้นละเสือทาน
เสื้อแบบตุยๆเนาะ
เนาะบ่
บ่บ่
บ่บ่บ่
บ่ห้างห้างน้องอยู่คือตุยแท้ทุกคน
นี่เบิ่ง นี่เนาะทุกคนพอดีเลยใส่กับโซ่ดู น้องยูเอาสีเทาน้องบอกเอาสีสีดำเนาะทุกคนโซ่
สีตะมูเขาบอกเอิ้นสีดำเขาเอิ้นสีดำแล้วดำแจ๊บเลย
นี่ เทียบกันเลยอ้าวตก นี่เอามาเทียบใส่ขาโซ่งเบื้องนี้เนาะ
คักทุกคน แต่ขอบใจพ่อหลายๆเด้อที่
แม่ละเอาเสื้อทาน
ที่ฝากเครื่องมาให้พวกเฮาเนาะ
ขอบใจพ่อวิรัตหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้เฮาก็
ขอบใจหลายๆเด้อ แม่น
ก็ขอให้สุขภาพพ่อของพ่อรัฐทันสุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีอายุมั่นขวัญยืน
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
แม่น นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อ
แม่นเลยฝากเครื่องมาให้เฮาบักหลายๆเนาะทุกคนเลย
แม่น
แม่นแต่เครื่องใส่ที่น้องบอกกับน้องอยู่นำมาใส่ได้ทุกมือเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อ
แม่น ชีวิตแนะนำมาใส่ในชีวิตประจำวันขอบคุณมากๆนะคะ
แม่น แม่เพิ่นยังบ่นนำให้ใส่เนาะทุกคน
แม่น บัดนี้แต่งกินกะซีบ่มืดแล้วเนาะแม่เพราะว่ามีโคมได้มีไฟซ้ายได้บัดนี้ไฟซ้ายไฟซ้ายไฟซ้าย
แม่น พ่อพ่อ มาเบิ่งนี่ไหมพ่อ
ว่าวันนี้มาเบิ่งนี่แม่ของโป้นะพ่อ
พ่อมาเบิ่งอันนี้ของเจ้าไหมพ่อขอเบิ่งไหม
โอ้
อืมได้
อืม อ้าวขนมของน้องบอมน้องอยู่เต็งเลย
กินหมดเลยดิ
อืมลืมนับตะไลกับ ปลาทูกับปลาหมึก
อ๋อไม่ได้นับเมื่อกี้นี่ นี่ล่ะ
นับนับเรื่องเครื่องนับมาเครื่องเลย
ขอขอแก้เนาะทุกคนมันบ่เป็ดจะบึ้งนะน้องยูซอสซะกัน
น้องบอมนุ่มเลยเนาะเพราะว่าแผ่มันคักดีทุกคน
เออ เออเพมันนุ่มจิตใจเพนุ่มอุกา
อืม
คักโก
โน่แมวนี่อันตรายเลยยังผ่านข้ามเสมียงตื่นเมียง
เออมันมืดก่อนแล้วมันไม่ได้เหียงจ้ำกลางคืนมากัน
แซ่บแซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บแนวมากๆนะทุก
แซ่บเนาะ
สิเด้ออันเดอ
คน
อืม
แสบ
นี่ คือแม่ แซ่บก็
ไอ้นี่หอมรสมะเฟียงไอ้นี่หอมรสสตรอเบอรี่ องุ่นพร้อมเลยบอกสตรอเบอรี่บวกองุ่นก็มีมืดทั้งสองอันแล้วบอก
อู้เข้ากับเสื้ออยู่เข้ากับเสื้อเลย
โอ้ สะ
สิข้อลองกินขนมนี่ค่ะ ทงบักทงบักใหญ่ๆนมเนาะ
อืมอันนี้หอมเกียงเนาะ
สะโอนทงใหญ่ใหญ่มาก มีช็อกโกแลตอยู่ไหนนี่แม่เนาะป้าที่โตสุด
อันนี้จับบอก ไม่เอาเลย
อารมณ์อารมณ์เย็นลง
ฮอนฮอน
ฮอน
ฮอนลากรถ ไปลากรออยู่
แซ่บกว่าอันเนี้ย สิมาแม่ บัวบ้านปันอยู่เลยหึ่น
ขนมหืนขนมขนมหืนขนมฮอนทางทางฝั่งไทยจะเอิ้นว่าขนมอันเดียว
ขนมหอม หึน
ทางทางอันทาง
ทางเฮา ทางเฮาเอิ้นขนมหึน
อยู่ฮอน
เออ
ว้าวหืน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 อะไร
ฮอนนะก็ยังว่าฮอน
ฮอน
ฮอนนะทุกคน
ฮอน
ยังอยู่หืนหืน
มันยังมันหึนเนาะคือขนมหึน
แต่ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากเครื่องมาให้พวกเฮาเนาะขอบใจหลายๆก็ขอบใจพ่อวิรัตหลายๆเนาะ
แม่
เอาขอบ
ที่ฝากเครื่องมาให้น้องบอมกับน้องยูแล้วก็ครอบครัวของพวกเฮา
ขอขอบใจคุณวิรัต หลายๆจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยต่อไปภายหน้าบ่ว่าหน้าที่การงานหยังก็เฮอประสบผลสำเร็จแล้วก็
เป็นละ
ทั้งครอบครัวก็เฮอมีแต่ความสุขความดีๆเข้ามาหาครอบครัวเด้อเฮอ ตลอดปลอดภัยอันไปเดินทางไปก็เฮอสะดวก หรือว่าอยู่เฮือในครอบครัวก็เฮอมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คุณวิรัตหลายๆจงมีสุขภาพแข็งแรงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ เฮินใหญ่เมิดผู้ทุกคน เอาต่อไปนี่ขอขอบใจเป็นพิเศษจงเอ่อเฮอมี
ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณ
สุขภาพ
คะ
เฮอมีสุขภาพแข็งแรงอีกแล้วก็โควิดเฮอหายไปไกลๆบ่ให้มาแตะมาตองบ่ให้มาไกล หายพยาธิโรคาเมิดทุกสิ่งทุกอย่างเด้อขอขอบใจ
โอเคน้องทุกคนเราก็แกะกล่องนี้ได้แล้วเนาะบุ้งไหม อืมน้องบอมก็ยังอยู่อมขนมอยู่ตลอด
และเครื่องหลากหลายชนิดนะทุกคน
แม่น
เฮา สิ่งที่เฮามักกินคือ อันนี้กินกับข้าวนะทุกคนเฮาจะไปจี้แล้วเฮาก็กินกับข้าวแล้วสามารถไปเวียกได้เลย
ถูกได้มันว่า
แท้ แท้
และคลิปนี้เรากับที่ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะขอบใจทุกๆคนเด้อที่ให้กำลังใจบอมกับยูแล้วก็ขอบใจพ่อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะมันเป็นพ่อวิรัตเนาะ
แมน แมนคุณพ่อคุณพ่อ
แล้วคลิปนี้
ค
แม่นุและคลิป
ณพ่อวิรัต
แล้วคลิปนี้บอมกับยูกับสิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามทั้งสี่ให้คลิปนำกันต่อไปเด้อหารสามหารสี่เนาะ <laughs> ฝากไปบางมาเลย
เอาทงอันอยู่สั่งอันนี้
ทางสามทางสี่
อย่าว่าดิเสียว่าไหม
มีเก็บข้างในมันดิ
เด้ น้องอยู่เอามาอยู่นี่
เออ และคลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อ
แม่ซื้อหา
บ๊ายบา
บาย
ย
แม่บายบายแม่
บ๊ายบาย